ทางด้านของมาร์คเคเซียนที่ปรึกษาอาวุโสแห่งศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการระหว่างประเทศในสหรัฐอดีตนายพันเอกนาวิกโยธินสหรัฐเกษียณราชการก็วิเคราะห์นะครับสำหรับการตัดสินใจของสหรัฐหลังจากที่ประกาศส่งระเบิดพวงหรือว่าที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Cluster Munitions ไปให้แก่ยูเครนซึ่งเขาเปิดเผยว่าอาวุธแบบนี้จะไม่ได้เป็นตัวพลิกผันสถานการณ์ยูเครนแต่มองว่ายูเครนนั้นต้องการระเบิดพวงเพราะว่าต้องการที่จะใช้เพื่อยิงใส่ฐานที่มั่นของรัสเซียที่มีทหารอยู่เนื่องมาจากว่าระเบิดพวงนั้นสามารถยิงได้จากปืนใหญ่เป็นอาวุธที่มีความสามารถปล่อยระเบิดขนาดเล็กได้ครั้งละจำนวนมากและเป็นอาวุธที่สามารถสังหารได้ในพื้นที่กว้างครับ อย่างไรก็ตามนะครับสามารถที่จะสร้างผลกระทบที่อันตรายอย่างมากให้แก่ประชาชนเนื่องมาจากว่าระเบิดลูกเล็กที่ปล่อยออกมาหลายลูกนั้นอาจที่จะไม่ระเบิดนะครับและสามารถที่จะสร้างอันตรายให้แก่ประชาชนได้ต่อไปอีกยาวนานแม้ว่าหลังจากความขัดแย้งจบลงไปแล้วเพราะว่าระเบิดนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปในพื้นที่ที่ถูกยิงตกจนกว่าจะมีผู้เคราะห์ร้ายไปพบเข้าซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลานานมากหลังจากที่การเผชิญหน้าจบลงไปแล้วนอกจากนี้นะครับระเบิดขนาดเล็กที่กระจายตัวได้มากเมื่อเกิดระเบิดด้านก็จะยิ่งกระจายตัวกินพื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ทางด้านของเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบขาวสหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐไม่สามารถที่จะทนได้ถ้าเกิดว่ายูเครนนั้นไม่มีกระสุนปืนใหญ่มากเพียงพอในการป้องกันตนเองนับว่าเป็นการยืนยันข่าวว่าส่วนกลางของสหรัฐจะส่งเพิ่มระเบิดให้แก่ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งนะครับของชุดความช่วยเหลือด้านความมั่นคงของสหรัฐมูลค่าอยู่ที่ประมาณแปดร้อยล้านดอลลาร์หรือว่าจะเกิดว่าจะคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท และย้ำต่อไปอีกว่าการที่ตัดสินใจแบบนี้นับแล้วครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าสหรัฐนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้ยูเครนอยู่ในฐานะที่ป้องกันตนเองไม่ได้โดยก่อนที่จะมีการตัดสินใจสหรัฐได้มีการหารืออย่างใกล้ชิดกับชาติพันธมิตรและบางชาติที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอนุสัญญาออสโลเพื่อที่จะผลักดันก่อนที่จะออกมาตัดสินใจนะครับ ซัลลิแวนยังยืนยันต่อนะครับว่ายูเครนนั้นรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วนะครับว่าจะใช้ระเบิดพวงอย่างระวังอย่างยิ่งและจะลดอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนนะครับและจะไม่ใช้ในดินแดนต่างชาติเปิดเผยว่าจะใช้เพื่อปกป้องชาติของตนเองเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนก็กล่าวปกป้องการตัดสินใจส่งระเบิดในครั้งนี้ ทางนี้ข้อมูลของกระทรวงต่างประเทศก็พบนะครับว่าระเบิดพวงหรือว่า cluster munitions นั้นถูกห้ามใช้ในมากกว่า หนึ่งร้อย ชาติทั่วโลกตามอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวง ซึ่งระเบิดนี้เป็นระเบิดที่บรรจุลูกระเบิดขนาดเล็กไว้ภายในเยอะเลยครับ สามารถทิ้งลงจากเครื่องบินหรือว่ายิงโดยปืนใหญ่จะระเบิดกลางอากาศเพื่อปล่อยลูกระเบิดย่อยให้กระจายเป็นวงกว้าง มีอัตราการไม่ระเบิดสูง ทำให้ลูกระเบิดขนาดเล็กตกค้างบนพื้นดิน ก็ให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ ส่วนทางด้านของผู้นำยูเครนอย่างเซเลนสกี้ก็เดินทางไปที่ตุรกีนะครับ เพื่อหารือกับผู้นำอย่างเรจิป ทายิป เออร์โดอัน แล้วก็ขอเสียงให้ผลักดันเพื่อให้เป็นสมาชิกนาโต้ โดยพบว่ามีการแถลงข่าวร่วมกัน ซึ่งทางฝากฝั่งของเออร์โดอันก็กล่าวนะครับว่ายูเครนนั้นสมควรที่จะได้เป็นสมาชิกนาโต้ ในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของผู้นำยูเครนก็เปิดเผยว่าพอใจอย่างมากสำหรับท่าทีของผู้นำตุรกีที่เข้าใจบทบาทของผู้นำตุรกีที่พยายามจะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งรัสเซียและยูเครนเพื่อที่ต้องการจะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับ นอกจากนี้ผู้นำของทั้งสองชาติยังได้มีการหารือเกี่ยวกับข้อตกลงการส่งออกธัญพืชผ่านทะเลดำโดยหวังนะครับว่าจะสามารถที่จะขยายเวลาของข้อตกลงออกไปที่อีก เพราะขณะนี้ปรากฏว่ามีกำหนดหมดอายุในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ